หากจะพูดถึงนักมวยไทยนะฮะที่ตอนนี้เป็นซุปเปอร์สตาร์เบอร์หนึ่งของไทย และเป็นนักมวยไทยที่แฟนมวยทั่วโลกนั้นยกย่องและให้ความสนใจที่สุดณตอนนี้ก็คงหนีไม่พ้นทางด้านซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าหลังจากล่าสุดเจ้าตัวนั้นโชว์ฟอร์มได้อย่างสุดยอด โดยการถล่มน็อกทางด้านโจนาธานเฮกเกอร์ตี้เจ้าของตำแหน่งมวยไทยรุ่นเบนตัมเวทชาวอังกฤษภายในยกที่หนึ่งโดยใช้ระยะเวลาเพียงแค่ สี่สิบเก้า วินาทีเท่านั้น การชนะน็อกเฮกเกอร์ตี้ภายในยกที่หนึ่งเก็บเฮกเกอร์ตี้ได้ในระยะเวลาไม่ถึงหนึ่งนาที สร้างความตื่นตะลึงให้แก่แฟนมวยทั้งในสนามและที่รับชมอยู่ทางบ้านเป็นอย่างยิ่ง หลายคนนะครับถึงกับออกมาบ่นเลยนะฮะว่า เผลอไปเข้าห้องน้ำแป๊บเดียวหรือออกไปทำธุระแป๊บเดียวกลับมาอีกทีนั้นทางด้านเฮกเกอร์ตี้หายท้องปางงางไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งผิดจากที่คาดคิด กันไว้มาก เพราะหลายๆคนมองว่าเกมนี้จะเป็นเกมที่ยาว คือสั้นที่สุดเนี่ยน่าจะอยู่ที่ยกที่สาม คือไม่เป็นซุปเปอร์เล็กหรือทางด้านเฮกเกอร์ตี้เนี่ยน่าจะมีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดที่จะสามารถชนะน็อกได้ หรือจะเป็นเกมยาวที่ไปถึงยกสี่ยกห้า แต่เนี่ยทางด้านซุปเปอร์เล็กใช้จังหวะดักศอกเพียงแค่ครั้งเดียวก็ส่งให้เฮกเกอร์ตี้นั้นลงไปนอนให้กรรมการยุติการชกเอาชนะน็อกเอาท์ไปอย่างง่ายดายภายใน สี่สิบเก้า วินาทีของยกที่หนึ่งเท่านั้น หลังจากที่แฟนมวยชาวไทยและแฟนมวยทั่วโลกได้ทราบผลการชกก็ต่างตะลึงตื่นเต้นและหลังจากที่ ONE Championship นั้นได้ลงในส่วนของคลิปวิดีโอการชกของทางด้านซุปเปอร์เล็กและเฮกเกอร์ตี้ก็มีแฟนมวยชาวไทยและแฟนมวยทั่วโลกต่างเข้าไปแสดงความคิดเห็นกันเป็นอย่างมากทั้งในส่วนของกล่าวแสดงความยินดีกับทางด้านซุปเปอร์เล็กและให้กำลังใจกับทางด้านเฮกเกอร์ตี้และยังกล่าวในเชิงขบขันเชิงเปรียบเปยว่าการชกของทางด้านซุปเปอร์เล็กและเฮกเกอร์ตี้นั้นจบลงภายในระยะเวลาแสนสั้นคอมเมนต์ชาวอเมริกันหลังจากที่ได้ชมฟอร์มการชกของทางด้านซุปเปอร์เล็กทั้งในเวทีและนอกสนามก็ต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยยกย่องให้ซุปเปอร์เล็กนั้นเป็นนักมวยยืนสู้ที่ดีที่สุดของโลกและส่วนใหญ่ก็คือยกย่องให้เขาเป็นนักมวยไทยที่ดีที่สุดของโลกและแฟนมวยชาวอเมริกันนั้นยังอยากจะเห็นซุปเปอร์เล็กป้องกันตำแหน่งไฟต์ต่อไปบนแผ่นดินอเมริกาและอยากจะให้ทางด้านซุปเปอร์เล็กนั้นมีรายการชกในศึก ONE ร้อย หกสิบเก้า ที่จะถึงในเดือนพฤศจิกายนนี้ ซึ่งไม่แน่นะครับ ทางบอสชาตรีอาจจะจัดทางด้านซุปเปอร์เล็กลงในศึก one ร้อยหกสิบเก้า เพราะตอนนี้กระแสศึก ONE และมวยไทยนั้นกำลังเริ่มได้รับความนิยมศึก one ร้อยหกสิบแปด ระหว่างซุปเปอร์เล็กกับแฮกเกอร์ตี้นั้นเป็นที่พูดถึงอย่างกว้างขวางของแฟนมวยอเมริกัน นอกจากคอมเมนต์แฟนมวยอเมริกันที่เข้ามาคอมเมนต์กันอย่างถล่มทลายไปในทิศทางเดียวกันว่าซุปเปอร์เล็กนั้นถือเป็นนักมวยที่น่าตื่นเต้น และน่าดูน่าชมเป็นอย่างมาก ก็มีแฟนมวยทั่วโลกนะครับ ก็มาแสดงความคิดเห็นซึ่งเป็นในทำนองเดียวกัน โดยยกย่องให้ทางด้าน Kicking Machine ของเรานั้น เป็นมวยเบอร์หนึ่งของโลก ทั้งในส่วนของคิกบ็อกซิ่งและมวยไทย โดยเฉพาะในกติกามวยไทยนั้น แฟนมวยต่างชาติหลายคนมองว่า ณวินาทีนี้จะหาใครมาโค่นทางด้านซุปเปอร์เล็กลำบากเป็นอย่างมาก และหลายๆ คนต้องการให้ทางด้านซุปเปอร์เล็กเจอกับทางด้านรถถังและนิโคในไฟต์ต่อไป ไฟต์ต่อไปซุปเปอร์เล็กจะเจอกับใครก็ต้องติดตามกันต่อไป เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของคอมเมนต์แฟนมวยกันนะครับ ที่เขาได้มาแสดงความคิดเห็นกับทางด้านไฟต์โจนาธานแฮกเกอร์ตี้กับซุปเปอร์เล็กที่จบลงไป โดยเริ่มกันที่คอมเมนต์แรกเลยนะครับ ซึ่งเป็นคอมเมนต์ของชาวไทยของเรานี่เอง โดยแฟนมวยท่านนี้นะครับ ได้โพสต์เอาไว้ว่าไฟต์แรกทางด้านแฮกเกอร์ตี้คาใจ ส่วนในไฟต์ที่สองแฮกเกอร์ตี้คาที่ ฮ่าฮ่าฮ่าก็ต้องถือเป็นคอมเมนต์ที่อ่านแล้วทั้งขำและก็เจ็บจี๊ดเลยนะครับสำหรับคอมเมนต์นี้ คอมเมนต์ที่สองนะครับเป็นคอมเมนต์ของแฟนมวยต่างประเทศนะครับ โดยเขาได้บอกว่าหลังจากที่เขาได้ดูวิดีโอที่ทางด้านแฮกเกอร์ตี้นั้นได้ทำวิดีโอ Road to Super Leg แต่เมื่อทั้งคู่เจอกัน ฉันคิดว่าวิดีโอนี้น่าจะมีชื่อว่า Road to Sleep ทางด้านแอดมินได้อ่านคอมเมนต์นี้ก็ไปก็ถึงกับขำเลยนะฮะ Road to Sleep ก็คือทางแห่งการนอนหลับอย่างสบายนั่นเอง และยังมีอีกหลายคอมเมนต์เลยนะครับ แต่เดี๋ยวเจอกันในคลิป อี พี ที่ สอง ของคอมเมนต์แฟนมวยอเมริกัน แฟนมวยทั่วโลกและแฟนมวยชาวไทยของเรา ยังไงก็กดติดตามและกดแจ้งเตือนไว้นะครับ ขอบคุณมากนะครับที่รับชมรับฟัง ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และเจอกันใหม่ในคลิปหน้า อี พี สอง คอมเมนต์ขอบคุณครับ